Around the Dale จ้าเอ๋
เอ๋
สำหรับคนที่ใช้แท็บเล็ตหรือมือถือสามารถกดปุ่มสีแดงตรงนี้เพื่อติดตามน้องเดลและกดปุ่มกระดิ่งกรุ้งกิ้งตรงนี้เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่น้องเดลลงคลิปใหม่นะคะอย่าลืมกดกันนะโอ้โอ สวัสด
สวัสดีคีรับ
ค่ะ วันนี้พวกเรา
เราจะเจอ
จะมาทำอะไรนะคะ เฮ้ยมีคนตอบให้เราจะมา กินพริก
พริกอะไรเนี่ย
พริกขี้หนู แม่ฝนไม่กินเผ็ด
ไม่เป็นไรสู้ๆ
ยังไงก็แพ้อ่ะไม่แข่งเลยแพ้เลยได้ไหม
ไม่เอา
จะได้ไม่ต้องกินปกติก็ไม่กินเผ็ดอยู่แล้วอ่ะ
เอาน้ำมา
น้องเดลต้องระวังด้วยนะคะเอาอุปกรณ์ลงก่อน เพราะว่า พริกเนี่ยน้องเดลจะแสบนะลูก
กินจริงๆอย่างเงี้ย
ไม่พี่จะเอาบอก
ไม่เผ็ด
น้ำไหม น้ำไหม อ่ะน้ำอุ๊ยปาล์มทำอะไรตรงนั้นอะ
โอ้ยเผ็ด โอ้ย เผ็ดไหม
มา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  มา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 
เผ็ดอ่ะ โอ้ยหลายเผ็ด
พี่ไหม
กินเอาปะ มา
เฮ้ยจริงไหม จริงไหม
โอ้ยเผ็ดปักอยู่
ไม่กินน้ำเหรอ
น้ำเนี่ยกินเข้าไปก็ยิ่งเผ็ดนะคะเขาต้องกินน้ำเปล่า โอ้ยเผ็ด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 
ทำไมเธอชิลจัง
โอ้ยเผ็ด
โอ้ยไม่กล้ากินอันต่อไปเลย
แม่ฝนไม่ไหวแล้วอะป๊า ป๊าไม่ไหวแล้วใช่ไหม
ไม่ไหว
เรามาตัดสินกันดีกว่า
โอ้โอ้โอ้ย
ว่า
อะไรโหเหรอ โอ้เผ็ดแบบ เธอกินไปเท่าไหร่แล้วอะโอ้โห โหกินไม่ได้นะ7 เม็ดฉันกินไปเม็ดเดียวฉันก็ไม่ไหวแล้วอะ
เลี้ยงหมดเลี้ยงหมดเลี้ยงหมด
โอ้ไม่ไหวแล้ว
เก่งว่ะไหนบอกไม่กินเผ็ดนะ
ไม่กินเผ็ดหนูไม่กินเผ็ด ยอมแพ้ไหมคะ
เออเท่าไหร่นะ
Yes ความลับของแม่ฝนวันนี้คือ This is a พริก
เฮ้ยอะไรอ่ะ
พริกไง ลูกชุบลูกพริก
แล้วมันหายไปไหนหมดเนี่ย
สำหรับคลิปนี้นะคะเด็กๆอย่าเพิ่งบ่นกันว่าแม่ฝนขี้โกงนะแม่ฝนเป็นคนที่กินพริกไม่ได้จริงๆแม่ฝนขอกินเป็น ลูกชุบลูกพริกแทนแล้วกันนะคะ
ไปซื้อมาตอนไหนเนี่ย
ตอนที่ไปตลาด บอกว่าไปซื้อวุ้นเป็ดให้น้องเดลร้านวุ้นเป็ดเขาขายลูกชุบด้วย ง่ายลูกชุบแก้เผ็ด
ไม่แก้เลย
ก็คลิปนี้
จะไม่รู้
พวกเราก็ขอตัวไปก่อนนะคะจะมารับคำท้าอะไรก็อย่าลืมติดตามกันเอาไว้นะคะหรือถ้าอยากดูคลิปรับคำท้าอื่นๆก็กดตรงนี้เลยตัวไอเลยนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีจ้าเดี๋ยวบอกหันไปทางนู้นหันไปทางนู้นทางนู้นทางนู้น
บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปจะ
<laughs>